ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องสตาร์เองนะครับ วันนี้จะพามาดูข้อมูลเกี่ยวกับนกแต้มปูนครับ โดยนกแต้มปูนนะครับ มีอีกชื่อคือนกกางเขนบ้านนะครับ นี่คือลูกของนกแต้มปูนครับ
ไปดูสิ
นี่ครับ มีลูกอยู่หนึ่งตัว
ปกติมัน
เสียง แกรก
ออก
เสียงแกรกแกรกนะครับคือแม่ของนกแต้มปูนนะครับ
นั่นคือแม่ของมัน มันจะมาไล่เรานะ
นั่นครับนกแม่
มันไข่ มันไข่ออกมาหนึ่งฟองแล้วก็มีลูกกี่ ปกติมันมีไข่กี่ฟอง
1 ถึง 2 ฟองครับ
อ๋อ
นั่นครับพ่อแม่มันอยู่ทางนั้นครับ
พ่อแม่มันกลัวเรา
โดยขนมันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลสลับขาวครับ ลูกนกตัวนี้มีอายุประมาณ1 เดือนแล้วนะครับ
อ๋อ ประมาณ1 เดือนแล้วเนาะ
โดยนกแต้มปูนจะ ออกไข่ประมาณ 1-2 ฟองนะครับ และมันจะดูแลปกป้องรังเหมือนแบบเมื่อกี้ครับ โดยทั่วไปแล้วนกแต้มปูนจะมีศัตรูทางธรรมชาติน้อยครับ แต่ว่าด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงามของมันทำให้มีคนจับมาเลี้ยงเยอะมากครับ และมีการขโมยไข่ด้วย แต่อันนี้เราไม่ได้จับมานะครับ มันมาทำรังเอง
เราเลี้ยงไว้ที่หน้าบ้านเราเนาะ
ครับ อยู่หน้าบ้านเลยครับ
มีไข่กี่ฟอง
ตอนแรกเห็น2 ฟองครับ แต่ว่าตอนนี้หายไปแล้ว1 ฟอง
ไหนดูน้องที่ดูอีกทีที่
น้องกำลังหลับตาอยู่
ดูใกล้ๆนะ ดูใกล้ๆ
แต่ถ้าดูใกล้ๆมันจะลืมตานะครับ
กำลังมีขนสวยเลย คุณแม่มันใจร้อนนะ ตื่นเต้น วันนี้พอแค่นี้อาเทวา
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
เจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ